ลำธารไหลผ่าน คืนละ 150 บาท ผมยังได้เช่าผ้าห่มอีกหนึ่งผืน รวมเป็นราคาทั้งสิ้น 250 บาทครับ ไปเดินเล่นรอบที่พักกันครับ หลังจากทานอาหารมื้อเย็นเสร็จและเตรียมตัวที่จะเข้านอน ก็ได้มีแมวตัวหนึ่งของทางที่พักได้มานอนด้วยครับ ผมขอเรียกมันว่าเจ้าบ๊อบก็แล้วกัน
จ่ายไปตั้ง150มึงต้องต่อเช้ามึงต้องให้กู75 บาทเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับครับเข้าใจครับ